วงในเขาเล่ากันมาอย่างนี้ครับ เคสตั๊กร้านทองเขาเล่ามาอย่างนี้ ดูเหมือนว่าคุณตั๊กจะรับสารภาพบางอย่างใช่ไหม มันก็เลยทำให้ไม่ได้ประกันตัว คือเคสของแม่ค้าร้านทองคุณตั๊กกกนกเนี่ยนะครับ เราต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเธอถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง ไม่รู้มันจะเอาไปลงในแพลตฟอร์มไหนบ้างนะ เพราะมันใช้คำว่าคดีกฎหมายเยอะมาก คือข้อหาที่เธอโดนเนี่ยนะครับก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละในสื่อมันก็นำเสนอไปแล้ว หลักๆเลยมีฉ้อโกงประชาชน พรบคอมคือนำเข้าข้อมูลเท็จทำให้สำคัญผิดในสินค้าในลักษณะคุณสมบัติสินค้าอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็อยู่ในพรบที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคทำสลากไม่ตรงความเป็นจริง สลากใบเซอร์ใบรับรองทองคำไม่ตรงตามความเป็นจริงที่มีการออกใบมาทำไมคุณตั๊กถึงโดนแจ้งข้อหา คุณตั๊กโดนแจ้งข้อหา เพราะว่าอย่างนี้ครับใบเซอร์ไอใบรับประกันทองคำของเขาอะใบรับประกันทองคำอะนะมันมีกฎหมายของสคบคือใบรับประกันฉบับเนี้ยข้อความที่อยู่ในใบรับประกัน ข้อความที่อยู่ในใบรับประกัน อยู่ในกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่บังคับให้ผู้ขายทองคำจะต้องมีข้อความตามที่สคบกำหนดทั้งคุณสมบัติลักษณะน้ำหนักปริมาณ อย่างแรกนะ ใบตัวเนี้ยคุณจะไปเขียนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เขียนเองไม่ได้นะ คุณต้องเขียนตามความเป็นจริง และต้องเขียนให้ครบตามประกาศสคบในใบรับประกัน ปรากฏในใบรับประกันเนี่ยเอาทองคำไปตรวจสอบไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันในข้อความที่ใช้ในใบรับประกันไอ้ปีเสียที่เป็นประเด็นนั่นแหละปีเสียเนี่ยทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้า แต่ไอ้เม็ดกลมๆอ่ะมันไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า มันประมาณ เจ็ดสิบ หรือยังไงเนี่ยก็จะกลายเป็นปีเสีย เก้าสิบเก้า ไอ้เม็ดกลมๆที่มันอยู่ในสายห้อยมันมี แปด เม็ดอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไงแต่ในใบ รับประกันมันไม่ได้เขียนไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงคุณผู้ชมเออมันไปเขียนไว้เหมือนเหมือนกันหมดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า มันก็เลยโดนตรงนี้ แต่มันจะมีใบรับประกันแบบเนี้ยกี่ใบไม่รู้ แต่เขาเอาใบตัวนี้นี่แหละครับที่มาเป็นตัวสารตั้งต้น สารตั้งต้นก็หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นในการเกิดการกระทำความผิดที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้แล้ว คนที่จะขายทองคำได้ผู้ค้าทองคำเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในวิชาชีพการขายทองคำของตัวเองมากกว่าวิญญูชนทั่วไปใช่ไหม เพราะทองคำมันเป็นของมีมูลค่าที่ซื้อไปเพื่อเก็บสะสมไว้รอจะเปลี่ยนเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินตัวอื่นได้ผู้ขายก็ต้องมีความรู้ก็ว่าตรงๆคุณจะขายทองเนี่ยคุณควรต้องดูทองเป็นปรากฏว่าในในทางการสืบสวนตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคเขาก็ถามลูกจ้างของร้านทองตั๊กนั่นแหละใบเซอร์ตัวนี้มาจากไหนลูกจ้างก็ยอมรับว่าเป็นของร้านมีลายเซ็นลูกจ้างรับรองให้ตำรวจก็เอาใบตัวนั้นมาวัดกับคุณภาพทีนี้พอใบเซอร์กับทองคำที่ขายคุณลักษณะไม่ตรงกันมันก็เลยเป็นที่มาของเอาไปทำการตลาดเอาไปโฆษณาในไลฟ์สดมันก็เลยผิดเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในมาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งมันมีโทษ ห้า ปีปรับ หนึ่งแสน พรบคอมเดิมไม่ผิดแต่พอมันมีสลากรับประกันแล้วสลากรับประกันกับตัวทองคำไม่ตรงกันเอาข้อมูลตัวนี้ไปพูดในไลฟ์ก็เลยกลายเป็นพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์และพอ มันมีเนื้อหาที่มันไม่ตรงกันก็ต้องมองได้ว่าเจตนาปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรบอกให้แจ้งซึ่งมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาในความผิดฐานฉ้อโกงปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้ง ถึงเปอร์เซ็นต์ทองคำที่แท้จริงว่าเท่าไหร่และขายได้เท่าไหร่ข้อมูลเท็จตรงไหนเท็จตรงที่ว่าโดนพรบคอมโดนเรื่องสลากไม่ตรงพอไปไลฟ์ขายของปุ๊บประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ก็เลยโดนพรบคอมนี่แหละครับเป็นที่มาของตั๊กร้านทองว่าทำไมโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนื้อหาเป็นแบบนี้อ่ะแล้วถามว่าแล้วรณรงค์ไปรู้อะไรกับเขามาเอ้าผมทำมูลนิธิผมก็มีเครือข่ายอยู่ทุกหน่วยงานทบวงกรมนั่นแหละครับพี่น้องประชาชนก็ส่งข้อมูลมาให้ราชการหลายคนก็แอบส่งมาให้แม่สายข่าวเรามีเยอะเราจะพูดหรือเราจะไม่พูดเท่านั้นเองอย่างต่อมาครับผมก็อยากรู้ว่าเออทำไมในเคสเนี้ยเขาถึงไม่ได้รับการประกันตัวมาในชั้นศาลชั้นต้นเพราะว่าวันดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าทางศาลท่านจะมีการไต่สวนเรื่องการประกันตัวเรื่องคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าง่ายๆก็คือคำร้องขอประกันนั่นแหละก็มีการเอาทั้งฝั่งผู้เสียหายแล้วก็ทนายของทางฝั่งคุณตั๊กมาไต่สวนกันแต่ปรากฏว่าในการไต่สวนดูเหมือนอาจจะไปพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองคำแต่หลักๆเลยเนี่ยในการจะไต่สวนว่าจะปล่อยตัวชั่วคราวหรือจะไม่ปล่อยตัวชั่วคราวมันจะต้องเป็นประเด็นในหลักที่ว่าหลบหนีไหมยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่านี่คือหลักๆนะครับมันไปดูปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับหลักในการจะปล่อยตัวชั่วคราวมีหลักอยู่ตรงเนี้ยครับถ้าไปสู้กันเรื่องว่าผิดไม่ผิดนี่มันไม่ใช่หลักการปล่อยตัวแต่ก็มีสิทธิ์สู้นะก็ในปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับในคำวินิจฉัยคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือการขอประกันเนี่ยศาลเขาจะดูว่าข้อหาหนักเบาหลักฐานมีมากน้อยเพียงใดพฤติการในคดีเป็นยังไงคนมาทำเป็นนายประกันน่าเชื่อถือขนาดไหนจะหลบหนีหรือเปล่าอ่าจะทำให้เกิดความเสียหายไหมถ้าเกิดปล่อยไปแต่สุดท้ายศาลชั้นต้นไม่ให้นะครับแล้วผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวศาลชั้นต้นไม่ให้แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ประกันแล้วไม่อุทธรณ์ต่อเหรอคำตอบก็คือยังไม่ทราบผลอุทธรณ์ว่าเป็นยังไงถ้าอุทธรณ์ต่อแล้วปรากฏศาลอุทธรณ์ไม่ให้ประกันอันนี้ขังยาวเลยนะครับแต่ถ้าปรากฏว่าชั้นต้นไม่ให้ประกันยื่นประกันชั้นต้นใหม่ได้ไหมยื่นได้ก็หาเหตุยื่นเอาและดูเอาซิว่าจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือเปล่าแต่ถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์ไม่ให้นี่ชั้นต้นไม่สั่งแล้วนะครับจบเลยนะครับต้องรอจนกระทั่งอัยการเขาจะฟ้องอ่ะฟ้องศาลนะถึงมายื่นประกันใหม่ทีนี้ในการต่อสู้คดีเนี่ยด้วยข้อกฎหมายด้วยสภาพของสลากฉบับนั้นสลากที่ว่าก็คือใบรับประกันสินค้าใบเคลมอ่ะใบเซอร์ของร้านตั๊กอ่ะที่มันเป็นของร้านโดยสภาพและข้อเท็จจริงมันเป็นของร้านแล้วข้อมูลมันไม่ตรงมันก็ต้องมองกลับไปถึงว่าอ้าวแล้วผู้ค้าทองคำอ่ะมีความรู้ความเข้าใจในสินค้าของตัวเองขนาดไหนอย่างสินค้าตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าแนวทางในการต่อสู้คดีของตั๊กกับป๋าเบียร์เห็นเขาจะไปต่อสู้ ข่าวว่านะจริงเท็จอย่างไรก็ยังไม่ยืนยันนะแต่ข่าวว่าแนวสู้คดีเขาจะไปสู้ว่าร้านทองเนี่ยโดนโรงงานทองคำเนี่ยตุนมาอีกทีหนึ่งโดยบอกสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้กับคุณตั๊กมาไม่ตรงเขาก็เลยเอามาทำใบรับประกันแล้วก็เอาไปขายโดยไม่ตรงว่าง่ายๆก็คือแม่ตั๊กเป็นผู้เสียหายโดนโรงงานทองคำหลอกแต่พูดลอยๆไม่ได้มันก็ต้องมีหลักฐานมายืนยันด้วยว่าโดนหลอกอะไรยังไงมันเลยเป็นคำถามกลับไปว่าผู้ค้าทองคำเนี่ยที่ต้องใช้งานทางด้านวิชาชีพผู้ค้าทองคำเนี่ยรู้เรื่องทองคำดีแค่ไหนบางครั้งเนี่ยในเคสของตั๊กร้านทองเนี่ยความผิดพลาดอันเดียวเลยนะสลากของเธอไม่ตรงตามเปอร์เซ็นต์ทองคำถ้าสลากตรงตามเปอร์เซ็นต์ทองคำปัญหาไม่เกิดเห็นไหมครับมาจากการออกสลากพอมันออกสลากผิดมันเอาไปไลฟ์มันเอาไปโฆษณามันก็ผิดไปหมดมันก็เลยโดนถ้าสลากเนี่ยมันลงไว้ตรงตามที่สคบกำหนดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เขียนไม่กำกวมเขียนระบุชัดรอดทางอาญารอดทางอาญาแต่ส่วนทางแพ่งเนี่ยมันก็มีคำแนะนำของนักกฎหมายเยอะแยะไปหมดก็บอกอยู่เหมือนกันว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็ต้องรับคืนเท่านั้นคือมันต้องยอมเจ็บมันต้องยอมขาดทุนมันต้องยอมเข้าเนื้อเห็นว่าตั้งแต่ไปออกรายการทีวีมามีคนเอามาขายคืนหกสิบล้านแล้วและเห็นว่าทองคำเนี่ยทั้งหมดที่ขายมาหลายปีเฉพาะทองคำเนี่ยเกินสองร้อยล้านเดี๋ยวต้องดูซิว่าปคบเนี่ยจะไปตรวจเจอตัวเลขแบบไหนตัวเลขเท่าไหร่อันนี้ข่าวของผมมาก็ยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงใดๆนะฮะข่าวมาว่าสองร้อยล้านนะมากกว่าสองร้อยล้านนะตอนนี้คืนไปหกสิบล้านแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับเคสเนี่ยถามว่าจะติดคุกติดตารางไหมถ้าแม่ตั๊กป๋าเบียร์สามารถคืนเงินผู้เสียหายได้ทุกคนที่ซื้อทองคำไม่มีใครติดใจเลยก็มีโอกาสรอดเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมศาลเขาไม่อยากเอาคนเข้าคุกหรอกถ้าเกิดผู้เสียหายได้คืนกันหมดไอ้ที่ติดคุกกันมาน่ะคือมันไม่ยอมคืนว่าง่ายๆนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องร้านทองผมว่าวันนี้ผมก็ชำแหละละเอียดพอสมควรแล้วนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะงั้นถ้าฟังมาแบบนี้ไม่ต้องถามเลยว่าจะได้ประกันออกมาเมื่อไหร่ต้องถามว่าถ้าอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ประกันเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูซิว่ามันจะมีช่องทางไหนยื่นประกันตัวสองคนที่ออกมาได้บ้างสุดท้ายนะครับทั้งสองผัวเมียตั้งแต่ถูกควบคุมตัวจากบ้านไปสอบสวนกลางไปศาลสุดท้ายก็ยังไม่ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะแม่ค้าตั๊กกรกนกซึ่งลูกค้าเองก็รอฟังอยู่ว่าจะมีคำอธิบายอย่างไรแต่ถ้าถามรณรงค์นะครับอ๋อถ้าปัญหามันมีแค่นี้ถ้าปัญหามันมีแค่นี้จริงๆนะเออเอาปัญหาอื่นก็มีนี่หว่าเอาปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้ตรงที่มันมีปัญหาเนี่ย ก็คืนเข้าไปแก้ปัญหาไปก็จบได้ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครจะปรึกษากฎหมายก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ